Sustainability Expo สองพันยี่สิบห้า มหกรรมด้านความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ปิดฉากลงอย่างงดงาม สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ด้วยยอดผู้เข้าชมทั้งในรูปแบบ on-site และออนไลน์ รวมกว่า เก้าแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบสาม คน ตอกย้ำความสำเร็จในการสื่อสารแนวคิด พอเพียง ยั่งยืน เพื่อโลก
เราได้ตอบรับเสียงกระแสจากทางด้านสหประชาชาติทาง ยู เอ็น เราจัดมาถึงปีนี้เป็นครั้งที่ หก เราเขียนคำว่า sufficiency for sustainability นั่นหมายถึงว่าความพอเพียงเพื่อความยั่งยืน หลักปรัชญาของเศรษฐพอเพียงเนี่ยคือทำอย่างพอประมาณ มีเหตุมีผลและสร้างภูมิคุ้มกันให้ โดยเฉพาะรักษาทั้งในเรื่องของคุณธรรมความดี แล้วก็อยู่คู่กับความรู้ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็น value system ที่เกี่ยวโยงกับคนทั้งโลก
ความสำเร็จในปีนี้ยังเห็นได้จากความร่วมมือกับ Enactus องค์กรเยาวชนระดับโลกที่มีตัวแทนจาก สามสิบสอง ประเทศเข้าร่วม และการเติบโตของโซน เอส เอ็กซ์ Main Exhibition ที่มียอดผู้เข้าชมสูงถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน สร้างรายได้ผู้ประกอบการรายย่อยกว่า ห้าสิบเจ็ด ล้านบาท ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จี เอช จี ได้กว่า ยี่สิบหกจุดหก ล้านตัน และบริหารจัดการวัสดุรีไซเคิลหลากหลายประเภท
ขอบพระคุณพวกเราทุกๆคนถ้าเรามีหัวใจเดียวกัน และพร้อมที่จะมาสร้างพลังร่วมกันในการที่จะทำประโยชน์ และทำให้เกิดความยั่งยืนอย่างแท้จริง ให้กับโลกของเรา ให้กับลูกหลานของเราตลอดไป
ไทยเบฟมุ่งมั่นเป็นพลังขับเคลื่อนความยั่งยืน เพื่อสร้างสมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน